เจริญพรโยม และญาติธรรมสหธรรมิกทุกท่าน เนาะอาตมาภาพชื่อพระธีรพงศ์เนาะ ทาวโรภิกขุเป็นคน สุรินทร์นะโยมไม่ใช่เขมร เป็นคนสุรินทร์ที่เรียนก็เรียนเก่งเก่งมากด้วย ได้เกรด 4ตลอดนะโยมชีวิตก็ มันคล้ายๆว่าเป็นลุ่มๆดอนๆมาตลอดมันไม่ประสบผลสำเร็จ ในทางธุรกิจเลยทำธุรกิจอะไรก็ล้มเหลวล้มเหลวมาตลอด ทีนี้ในความล้มเหลวของเราเนี่ยเราอยากจะรู้ว่า ทำไมมันล้มเหลวทำไมมันไม่รวยสักทีเนาะ สุดท้ายเราก็มาใช้เวลาในการพิจารณาเราก็จะเห็น เนาะโดยสมาธิโดยการครุ่นคิด โดยการพิจารณาอดีตที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า เราไม่ค่อยมีวินัยในการใช้ชีวิตวินัยในการใช้ชีวิตก็ วินัยของผู้ครองเรือนเอาง่ายๆไม่ติดเหล้าไม่ติดยา ไม่ติดผู้หญิงไม่ออกนอกลู่นอกทางไม่หาเงินที่แบบว่า ไม่หาเงินได้และใช้จนเกินตัวอะไรอย่างนี้มันก็จะดึงความพอเพียง มาเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องด้วยเราไม่พอเพียงเราใช้เงินเฟ้อใช้เงินเกินตัวหลายๆอย่างไม่ค่อยเก็บเนาะ และมันก็มีเขาเรียกว่ามีตัวยั่วยุ ตัวยั่วยุนี่เป็นอบายเป็นทางชั่ว มาแย่มายุให้เราต้องหลงไหล เนาะชอบผู้หญิงรักผู้หญิงทุ่มเทกับผู้หญิงทุ่มเทนั่นทุ่มเทนี่ เนาะเป็นคล้ายๆสายเปย์อะพอมันเปย์แล้วผลที่ได้กลับมา มันไม่ใช่ว่าเราจะมีความสุขล้นนะโยมมันเป็นทางเสื่อมเพราะว่าเราไม่มีทรัพย์ไม่มีเงินที่จะเก็บพอไม่มีเงินที่จะเก็บหรือหลายๆอย่างเราทำธุรกิจมาเราทำงาน อย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนกับงูกินหางอ่ะมันเป็นเหมือนกับงูกินหางคือว่ามันกินทุนอ่ะพอมันกินทุนแล้ว เราจะเอา กำไรอ่ะมาต่อยอดมันไม่ได้เข้าใจไหมงูกินหางก็คือว่าเรากินทุนกินทุนไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่มีทุน เราก็จะไปวกจุดอื่น มาลงทุนใหม่อย่างนี้เราก็จะเข้าวงจร ของ การ เป็นหนี้ไม่มีที่สิ้นสุดของการหยิบยืมบารมีเพื่อนไม่มีที่สิ้นสุดทีนี้ เราผันตัวเองมาก่อสร้าง เราคิดว่าเราจะ ร่ำจะรวย เราจะมีเงินผลสุดท้ายเราก็โดนเจ้านายคดโกงไม่ให้เงินไปตามเรื่องเพราะว่ากลโกงเนี่ยของก่อสร้างมันมีเยอะ พอกลโกงของก่อสร้างมันมีเยอะแทนที่เราจะมีเงินให้ครอบครัวเราเราก็ไม่มีเลย นะ ทีนี้เราสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้มันก็เหมือนกับเราเจอ จุดบอด พอเราเจอจุดบอดแล้วเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้เกิ
หลวงพี่
ดความร่ำรวย
ที่ฝากผม ยังบอกผมอยู่ไปร้านค้า
บ่เกิดความร่ำรวยทีนี้ มันก็ไปไม่ได้ทีนี้เราก็จะ มาเปลี่ยนใหม่มาศึกษาธรรมะศึกษา คล้ายๆแนวทางใหม่ที่จะพัฒนา ร่างกายพัฒนาสมองของเราให้มันดีขึ้นเพราะว่ามันจมอยู่กับ สิ่งที่เป็นอดีตมาเยอะเราจะชำระล้างใหม่เราก็เหมือนผ้าตอนนี้ผ้าที่เปื้อนเอามาซักชำระชำระชำระ เพื่อรีไซเคิลตัวเองใหม่เพื่อให้เข้าถึง ธรรมะเพื่อให้เข้าถึงความสำเร็จในด้านอื่นๆด้วย นั่นแหละคือเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองจาก สิ่งที่เลวร้ายมันเป็นเรื่องที่ดีคนทุกคนอยากเป็น คนดีทั้งนั้น หาจังหวะหาเวลาหาโอกาส หาเวลาที่จะสร้างตัวเองให้มันดีให้ได้แค่นั้นเอง เนาะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แหละ